ว่าคูณเซนโอ้
สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกท่านนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ นี่ครับ การตีหน้าเสือนะครับ หน้าเสือเปล่าๆชิ้นละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับผม อ่านะครับ ตีขึ้นบวกเจ็ดอ๋อสี่สิบกว่าแบบไม่แหก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หลายคนบอกว่า เฮ้ย ที่ผมทำมามันแหกเยอะนะ เออ นี่ก็คือจะทำแบบไม่แหก แต่ว่ามันจะเปลือง เขาเรียกว่ามันเปลืองในการล้างชุดนะทุกคน มันต้องมีล้างชุดด้วย มันต้องล้างชุดนะ ถ้าล้างชุดมันจะค่าล้างชุดชิ้นละห้าสิบบาท แล้วเปลืองใบที่ตีไปอีก ก็คือหมดเยอะ เหมาะกับของชิ้นละหลักหมื่นถึงหลักห้าพันขึ้นนะทุกคน อ่ะ ไปดูกันเลยดีกว่า วันนี้ อืม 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 ใช้ใบไฮ ไฮอัพ เพื่อขึ้น บวกหนึ่งเป็นบวกสอง พับ วุ้งวิ่ง วุ้งวิ่ง ถ้าบวกหนึ่งไม่ติดนี่ทำไงวะเนี่ย ทำใจเลยไหมเนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เหรอบอกหนึ่ง
ร้อยถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ติดนี่ก็ควรเลิกเล่นแล้วนะ รู้อะไรนะทีนี้ มาแล้วครับ มาแล้วครับ สถานการณ์เป็นไงครับ โพะพะโพะพะ โอ้โห ติดดีแท้วะ ทีไม่อยากให้ติดมันติดดีแท้วะ ทุกคน ทีไม่อยากให้ติดนี่ติดดีจัด ไม่อยากให้ติดนี่ติดดีจัดเลย เห็นไหมใช้แบรนเจอร์สี่ใบละ โอ้โห สี่ใบไม่ติดเลย รู้เลยฮะ ไม่ลงด้วย ไม่ติดไม่ว่าลงให้ด้วย โอ้โห ห้าหกใบไม่ติดเลยนะ
อืม
โอ้โห แม่งสุดยอดจริงๆ ยอมใจเกมนี้เลย เห็นรู้เลยไปลง ลงหนึ่งที่ เออ โอเค อ๋อยี่สิบ อ๋อยี่สิบ อ๋อยี่สิบสี่ อ๋อตีสอง ไป เราไปอีกทีนึง ภาวนาให้มันลงนะ อย่าให้มันติดนะ ภาวนาอย่างเดียวคือ อย่าให้มันติด ท่องไว้ในใจ ท่องไว้ในใจ ไม่ติด โอ้โห แม่งติดอีก อันนี้ภาวนาเลย อย่าให้ติด ถ้าชื่อขึ้นเราร้องเลยนะ โอ้โห ชื่อไม่ขึ้น สวย ชื่ออย่าขึ้นนะ ภาวนา โอ้โห แม่ง กูว่าชื่อขึ้นแน่เลยตาเนี้ย โอ้โหชื่อแม่งเอ้ย ชื่ออย่าขึ้น เออลงสวย ช็อตนี้สวยจัด หน้าเสือช็อตนี้สวยจัดทุกคน อ๋อยี่สิบเจ็ดอ๋อสามสิบ สามสิบสามหกสี่แปด เสี่ยงอีกทีนึงแล้วเนี่ย
แล้ว
พอแล้ว พอแล้วเดี๋ยวผมคิดก่อน
เหนื่อย ติดมาต้องล้างอีกนะ
อืมใช่บวกเดี๋ยว บวกยี่สิบเจ็ดบวกสามบวกหก สิบสองอ๋อสี่แปดละอันนี้อ๋อสี่แปดแล้วทำอ๋อสี่แปดพอ นอกจากมันโชคดีแล้วกันมันถึงจะได้ออเยอะ เราเน้น
นอกจากมันลดใช่ป่ะมันลดแบบไม่ต้องใช้แดนเจอร์อะ
ใช่ ใช่ โอ้โหมันไม่ลดดิ ประเด็นคือมันไม่ลดดิทุกคน
ไม่ลดก็ไม่เป็นไรทีเดียวติดก็ไม่นี่หรอก ดีกว่าต้องล้างอ่ะ
ปั๊บปั๊บ ใช่
ซักจนหมองหมดอ่ะ
สัก
หัวเหมือสีเขียวกลาย หัว
<laughs> รั่ว
สีเขียวกลายเป็นสีสีขาวหมดเลยทีนี้โอโม่เลยทีนี้
รั่วเลยทีนี้ สามสิบละ อ่ะมันมันมาให้โอกาสเราอีกครั้งหนึ่งเว้ย มันลดมาให้เราโอกาสมาให้เราอีกครั้งหนึ่ง มันขยันลดให้เรานะ ภาวนาให้มันลดแล้วกัน ตีบวกเนี่ยทุกวันนี้ไม่ขอให้ขึ้นนะตีของแพงๆอ่ะ
<laughs>
แม่งแต่แม่งแค่ขึ้นประเด็นอะ ประเด็นนะคือไม่รู้เป็นอะไรนะอืม ไม่รู้เป็นอะไรนะมันขึ้นจริงๆนะทุกคนไอ้สิ่งที่ไม่อยากให้ขึ้นเนี่ยมันขึ้น ซื้อมาสองใบเลยเพื่อ โชคไม่เข้าข้างฟ้าไม่เป็นใจ หน้าเสือโชคไม่เข้าข้างฟ้าไม่เป็นใจเอาไปไอ้หนุ่ม หนึ่งคลิกเพื่อหวังผล ชื่อไม่ขึ้น สวย สวยมาก
ติดป่ะ
ชื่อไม่ขึ้นสวยจัด ชื่อขึ้นโอเค
สองใบติดโอ้โหวันนี้ดวงเขามาจริงๆครับคนนี้
เอาไป ถือว่าอันนี้นะครับทุกคนวันนี้น่าจะซื้อมาหมื่นหมื่นสามน่าจะขายได้หมื่นหกนะหมื่นหกหมื่นเจ็ดนะกำไรอีกเท่าไหร่วะ ประมาณค่าใบบวกที่ไปพันหนึ่งไปทุกคนอืมกำไรอีกสองพันกว่าบาทนะครับวันนี้วันหวานนะครับทุกคน วันนี้ถ้ารวมตีมงเอวด้วยก็กำไรห้าพันนะครับวันนี้กำไรหวานๆนะครับ น้องๆหนูๆก็ดูไว้นะครับแต่อย่าไปทำตามนะครับผมนะครับของมันมีต้นทุนสูงนะครับผม โอเคครับหน้าเสือดูครับอ่านะครับ นี่ครับผม จริงๆตีออดีกว่านี้ก็ได้นะแต่ผมเอาออนี้ขายก่อนนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ